ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับคนวันศุกร์ได้คำว่าบริวารเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานแล้วมีลูกน้องจะมีข่าวดีส่วนคนที่ไม่มีลูกน้องเนี่ยงานอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับทำอะไรก็ต้องลงมือลงแรงเองนะครับแต่งานก็ถือว่าประสบผลถึงความสำเร็จเกิดความสมบูรณ์นะครับกิจการงานใดก็ถือว่ามีข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ให้ผลดีกับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเรื่องการเงินครับการเงินได้คำว่าภูมิปโลนะครับแสดงว่ามีโอกาสได้ทรัพย์ได้มรดกได้บ้านได้รถซื้อบ้านใหม่โยกย้ายกู้ยืมเงินนะครับทำสินเชื่อจะได้รับข่าวดีครับส่วนเรื่องความรักครับได้คำว่ามรณะคนโสดความรักไม่ดีเลยครับเงียบสนิทสิสายหน้าครับคนมีคู่ระวังจะมีปัญหาระวังเลิกลาระวังหมดรักความรักต้องเติมเต็มความหวานนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับระวังกระดูกกล้ามเนื้อระวังความเครียดนะครับโชคลาภไม่โดดเด่นเลยครับภาพรวมในชีวิตนะฮะเขาบอกว่าให้คนวันศุกร์อดทนตั้งใจทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะครับในครึ่งเดือนหลังนี้ชาววันศุกร์จะต้องลงมือลงแรงมากหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนวันศุกร์นะครับอย่าลืมนะฮะช่วงท้ายเรามีการทำบุญเสริมดวงแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะครับท้ายสุดนะครับคนวันเสาร์นะครับดวงของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับใบแรกกาลกินีฮะกาลกินีแปลว่างานจะเกิดปัญหาอุปสรรคถูกโกงถูกหลอกติดขัดปัญหานะครับคนวันเสาร์ดวงการงานเหนื่อยเครียดแล้วก็มีปัญหาหลากหลายเรื่องราวครับการเงินก็ยังโอเคอยู่นะครับมีรายได้เล็กๆน้อยๆมีเงินนั่นนู่นนี่เข้ามาครับส่วนเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างความรักดีฮะมีข่าวดีจะได้แต่งงานจะได้ร่วมหอลงโลงคนโสดมีข่าวดีครับส่วนเรื่องโชคลาภมีโอกาสจากทะเบียนรถนะฮะคนวันเสาร์ดวงโชคลาภเด่นมากครับภาพรวมนะฮะถือว่าแข็งแรงดีมีความสุขนะครับนะดวงถึงแม้ว่างานไม่ดีแต่ว่ามีโชคลาภแล้วก็มีเรื่องการเงินเข้ามารวมถึงครับจะได้โอกาสดีๆในช่วงของปลายเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับคนวันเสาร์ดวงของท่านถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องงานแต่เรื่องอื่นเรื่องโอกาสดีๆก็จะมีเข้ามานะครับขอให้คนวันเสาร์โชคดีมีความสุขนะครับระวังเรื่องความเครียดระวังปัญหาเกี่ยวกับความเครียดไมเกรนด้วยนะครับและนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะครับอย่าลืมนะฮะช่วงท้ายนะครับเรามีในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะฮะแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะครับ